สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับข้อมูลของเครื่องบิน J22-A นะครับ โดยเมื่อสงครามโลกได้เริ่มต้นขึ้นในยุโรปในปี 1939 สวีเดนตระหนักได้ว่ากองทัพทางอากาศของตัวเองนั้นมีความล้าสมัยอย่างมาก ทางสวีเดนจึงให้ Royal Air Administration Factory สร้างเครื่องบินรบ J22A ขึ้นมา โดยจุดเด่นของ J22-A นั้นก็คือมีความว่องไวในการเคลื่อนตัวและความคล่องแคล่ว โดยโครงสร้างของเครื่องบินนั้นทำมาจากโครงเหล็กและคลุมด้วยไม้อัดแข็ง โดยบริเวณจมูกหรือด้านหน้าของเครื่องบินนั้นจะติดตั้งเครื่องยนต์เรเดียลเอาไว้ด้วย โดยส่วนของห้องคนขับนั้นจะอยู่บริเวณหลังของขอบปีก โดยลักษณะของห้องคนขับนั้นจะมีลำตัวยาวจนไปถึงด้านส่วนหลังแคบๆของหางเครื่องบิน โดยปีกนั้นจะตั้งอยู่บริเวณด้านใต้ห้องนักบิน และล้อของตัวเครื่องบินนั้นสามารถพับเก็บเข้าไปในตัวเครื่องได้ และถ้าคุณลองขับเครื่องบินลำนี้ คุณจะรู้สึกได้ว่าตัวลำเครื่องเครื่องบินนั้นจะบีบตัวคุณและจะทำให้รู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของเครื่องบิน J22-A นะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอกราบประทานโทษไว้ณที่นี้เลยนะครับ และถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก War Thunder Wiki ด้วยนะครับ และภาพสวยๆจากเกม War Thunder อีกด้วย